สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวอุบลสิพามากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีแนวกินหลากหลายแฮงเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้อง มีเม็ดกระเสกพร้อม มา มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายห่าง ข้าวเหนียวซื้อคือเก่าพี่น้อง มาแซ่บๆ สาวอุบลค่ะ ตำเองพี่น้อง ตำเอง ตำเอง มีเม็ดบักกะเสกพร้อมมื้อนี้ เม็ดกระถินโรย โอ้ คือสิแซ่บบ่เท่านั้นล่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ โลด ปิ้งไก่พี่น้อง บ่ได้เอาออกจากไม้ กินคาไม้เลย มีปลาทูพร้อม ปลาทูทอด มันได้กินหลาย มีตับพร้อมพี่น้อง ตับย่าง มาแซ่บสาวอุบลเด้อพี่น้องเด้อ ลูกก็เฝ้าอยู่ข้างล่างเนาะ รอกิน เป็นตาแซ่บอยู่น่ะ หวงพาข้าวอยู่น่ะ เอื้อยกับน้อง จักสิกินหยังก่อนพี่น้อง แนวกินหลาย ตับ แซ่บ ผักพายลวก หรือว่าผักกันจองนะพี่น้อง แนวกินหลาย จักสิกินหยังก่อน บัดบ่มีก็บ่มี แนวกินก็ได้ บัดมีก็หลายบักคัก ผักพาย ขออนุญาตเลียมือ มันแซ่บ ปลาทู ไปตลาดมื้อนี้ ก็เลยมีแนวกินหลาย คันมื้อใดบ่ไปตลาด บ่มีหยังกินดอกพี่น้อง ตลาดมันไกล ไกลจากหม่องพัก ไกลเติบอยู่ มันขี้คร้านไป ตำบักหุ่งแซ่บๆ ค่ะ ข้าวปุ้น ผักขา หรือว่าชะอมเด้อพี่น้อง ของเหม็นที่กินดี แห้งกินคือยังกินหรือเป็นหยังอ่ะ แซ่บ นี่ลูกกินไม่ได้ ลูกสาวบอก เดี๋ยวแม่ให้กิน ฟังนะพี่น้อง ลูกค่ะ อ๋อ บ่กินหลายดอก ย่านป่วย ให้กินเพิ่นหน่อย พอบ่บาก แซ่บคักพี่น้อง แซ่บ แซ่บ กินอีหยังก่อน กินแนวแซ่บๆ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์ให้สาวอุบลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ